สบายดีสู่ทุกคนมาอีกแล้วเด้อมื้อนี้มาพ้อกันนะครับเสี่ยวสองเฒ่ายังพอละตัวเจ้ายัง
สบายดีพี่น้อง
บ่ว่าได้สิล่ะ
ไปของใจว่าเขาเอาขึ้นไปปลูกแล้วมันขึ้นไปเกิดเอง
คนขึ้นไปปลูกมังหุงทุกคน
เฮ้ยเป็นดอกอะไรเฮ้ย
อืม
มันเป็นหมาได้สา
เป็นเท่ากับตอยเอ้าต้นหัวข้าวข้าวตะกี้เห็นต้นมันเป็นโบราณน่ะเด้
สบายดีพี่น้องพี่น้องเจ้าเคยเห็นบ่บงหงเกิดอยู่ตั้งต้นไม้
ก็เข้าขึ้นไปปลูกโมนี่
เจ้าเคยเห็นบ่บงหงเกิดอยู่ตั้งต้นไม้
เออนางของใจบ่
ทำน้ำอย่างวะสองต้นก็เลย
มองหุงกัน มองหุงนางโดมมันเด้อีโดมมันเด้
จะเป็นดอกเกิดเป็นหมานั่นเป็นดอกก็ได้เฮ้ย
อืม ใช่ๆเออเป็นดอกแล้วบางทีซูมเบิ่งกล้องแล้วมันกล้องห้าง
ตัวต้นมันก็บ่สูงเนาะขนาดเขาปลูกบ่
บ่สูง เพราะว่าโพนมันก็สูงอยู่แล้ว
เฮ้ยเขาปลูกสูงเลยต้นมันเลยบ่สูงบ่จักมันก็ฮู้จักความใด
แม่ เออ มันก็บ่
มันว่าเออเขาปลูกกูสูงแล้วกูบ่สูงกระช่างมันว่า
กูก็ทำนี่แหละมันว่ะ
เขาปิดบ่เถิง
เอาเลยพอละเขาสิว่า
เขาปิดบ่เถิงมันว่า
พอละ
แม่นเฮ้ยเขาบ่ได้ตอนเขาบ่ได้เด็ดยอดแต่มันคือเป็นมะฮุงเตี้ย
เขาสิว่า บ่พอนางก็สูงอยู่แล้ว
มันอยู่สูงอยู่แล้วบ่
เออพอนางก็โพนพานางสูง
อากาศคมมันบ่
แม่นเขาจะ
แม่นบ่
เขาจะพอละไผพามาโทรีมังหุงกู <laughs> มาเบิ่งมังหุงเจ้าเด้อจักไปแล้วอันนี้ตะกี้ทางลงของทางเก่าเฮาตะกี้นี่
เพราะมันคือเตี้ยพวกที่นะ ได้พวกอย่างนี้มันสูงเลยนะ
อันนี้มันสูงอันนี้นะอ้าบักพริกพอละบักพริกสับปะรดนี่นะอื้อหือ
ไอ้พวกปลูกอยู่ต่ำนะสูง ลักเอาลักเอามาทำงาน
บ่ได้ จะได้ เอฟ ซี สิ เอฟ ซี สิหัวสิหายบ่มาลักของเจ้า
เฮ้ย
หือ
มันกระต้นสูงเนาะอยู่ข้างล่างตัวว่าบ่เด้จ้ะมันอยู่เทิงมันคือเตี้ยเต็นของใจได้เลยนะ
เออ พอล่าเพิ่นเงิด พอล่าน่ะเงิดทุกคน
มันเตี้ยเบิดสองเลย
เตี้ยเบิดสองบ่
หรือว่ามันอยู่สูงแล้วมันวะ
มันสูงแล้วมันก็เตี้ยเบิดสองวันนี้นะ
มันอยู่สูงแล้วเตี้ยมันวะ
เออ
คือซีเมน
พากันมาซบหม้องหุ่ง
เทื่อหนาปลูกอยู่ต้นไม้เด้อบ่ฮู้ครับจะบ่ได้เกิดต้นเตี้ย
เนาะมีบักพริกพร้อมเด้อพอล่าบักพริกพร้อมแล้วเฮ้ยน่ะตำให้กันเลยพู
เขาก็ปลูกใส่เนาะเออ
หน้าบักพริกเลย
เทื่อหนามื้อหนาขอยสิมาคอมาหุงแล้วตำขอยสิขึ้นไปตำกินอยู่เทิงพุ่น
แม่นมาหุงนางโอมโอมหั้นเด้กระเทยน้อยหั้นเด้
ป้าป้าไปน้องไปเอาปลากันจ้า
ไปเพิ่นสิพาไปเอาไปเบิ่งป่าทุกคน
ของใจต้นมะฮุงมันปลูกสูงแล้วมันเตี้ย
แม่น
อย่ามาใกล้ๆโลดปลูกสูงแล้วมันเตี้ยไปเอาปลาไปขายจ้าพานันตลีลงมาเล่นของ
มันถือกับอากาศ อันนี้สวนนาตาลีได้ทุกคน
ไปให้สวนเถอะนะ
เบิดนี่แหละ
แม่นมันบ่
แม่นสวนนั่น
สะพอนนั่นกอไผ่ลงซุกกอสังไฟของโตก็มีบ่เฮ้ย
ก็ เอออันนี้นี่ของเองนี่ดิ
อันใดของโตน่ะเต้จะได้ซื้อ
นี่แหละนี่แม่นเบิดนี่
ของเต้ซื้อลงซุกนะมาตัดกอได้ของเรานะของลงซุกมาสองต้น
นี่แน่นี่หนึ่งสองสามของเองของแม่เองเบิดเลยนะ
บ่
เออ
เอาเต้ฮักเกาหู
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
พอดีแหละเต้ติดซื้อไปเห็ดไอ้ข้างหมักไอ้ไปเห็ดข้างหมักไอ้
อืม
เนี่ยก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกโกแม่นเบิด
ข้างหมักกระทัน แม่นบดเบาะของตัวบดเบาะ
อืมของลุงชุกภายนี่นี่ลุงชุกทางนี้
อ๋อ
ทางนี้ สวนมูลของมูลแม่มูลพ่อมูลมูลมูลพ่อปู่พ่อของแม่
อ๋อของของโตบ่เฮ้ย สะพอ
อืม
จะไปซื้อวันนี้แต่หูบอลซื้อแล้วไม่ไผ่แต่จะไปขอได้อีแม่
จ้ามาซื้อโลด
เอาไปเห็ดข้างมาไกเอข้างมากระทันแต่จะไปเห็ดข้างมากระทัน
บ่ ตูฮู้แล้วแล้วก็มาลักเอาก็ได้
ฮะ
<laughs> ฮู้แล้วมาลักเอาก็ได้
อะไรก็ได้ หูแล้วหูเจ้าของแล้วบัดนี้
อืม
จะไปเฮ็ดข้างมากระทันเด้อเฮ้ย
กระทันหยังได้นี่นะ
กระทันนี่เฮือนที่ปลูกหลายๆเด้อนะมันใหญ่มันใหญ่เฮ็ดข้างมันได้
โอ้มากระทันกินนี้
เออมากระทันเฮ็ดข้างนะ
ไม่สั่งไฟทุกคนคง
ทันทัน เฮ้ยนะสิบโตกปโตน่ะโตเคยลงคลองอยู่บ่
เคยอยู่ไหนหมอ ตัวจะอันกระเทยเฒ่าลงของเป็นอยู่ไหน
บ่
อืม
ปิดก่อนก่อน
ป๊าดทุกคนพอละพานางมานั่น นักสิโพด
เฮ้ยตกโศกได้แห่ง
นักสิโพดคือ
สิบ่ได้ผัวซะสิรู้ลูกซะ
นางเฮเงินอยู่ไพ่บ่ได้สิรู้ลูกอันนี้ในคันเร่งบ่นี่นะ
<laughs>
ไอ้ยัง
อยู่ปะ
บ่อนเขาเฮ็ด
อยู่ไพ่บ่ได้เดี๋ยวสิตรุลูกซะ รู้ลูกแหละตายแหละ
ลงทางในหมอ
<laughs> ค่ะ
สิบ่ ไอ้ยังทุกคนนี่นะ
คันเร่งมันขาขึ้นขาจับขาลง
คันเร่ง หากไม้ทุกคนมันพอล่าพานางมาทางนี้
จะมาเอาปลาขึ้นไปขายจ้ะเฮ้ยแต่ก่อนมันสิมีเป๋ผูกไว้เด้นะเขาผูกซะเด้นะ
แม่นต้นต้นไม้โบราณได้นี่นะ
เออแต่ว่าอัน
มันลุกนี่
อันมันล่มไอ้แต่ว่ามันเป็นตาหนังเล่นได้
อยากเชียง
เป็นตาหนังจีบผู้บ่าวเด้อเฮ้ยเสียงเนี่ย
ตะกี้นะนะที่มาลัดผู้บ่าวอยู่นี่แล้ว
เอ้ามานั่งจีบกับผู้บ่าวตัวน้ำเหมาะอยู่ดอก
เราเป็นชาวคืนไหม
บ่
อันผู้บ่าวก็มาเล่นไม้นี่ไม้โซอันนี้ล่ะเด้
ไผ
เบาอันบางที่ชนะอันเด้ลงทางทางลงมานี่
พระศรีสนะ
เออ
ตัวนั้นมาลัดผู้บ่าวอยู่พี่ตัวนะ
เออ
ป้านางมีประวัติมาลัดผู้บ่าว
เขาได้ชวนนางอยู่นี่เด้
อ่ะบ่
นางมาเลี้ยงควายอยู่นี่
เออนางก็มาลัด
มาลัดผู้บ่าวพาผู้บ่าวมาโยมงาไม้นี่มันดีคือแท้แล้วไม้กับข้างคาแล้วนี่
บ่เฮ้ย
ซุ้มขาวขึ้นเลยอยู่
อ่ะโตโตก็ไปรูปให้บ่เป็นนี่
นางกันยำไม่จะขี้ท่าหาย
ท่าอะไร <laughs> ใจนางบ่เต้นบ่ให้นางฮือขึ้นนะ
คือ นางกระเทศบึบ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 แล้วคือนางก็
อ่ะบ่
นางก็เพชรชาวคืนไม้เนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออ นางบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
นางก็ ยู่เข้ายู่ออกเขาเลยอยากท่า
<laughs>
ตอบพูดให้ฟังอยู่ทุกคน
เออนางเคยมาลัดผู้บ่าวแถวนี้เออนางกันเนาะจริง
เออพอนางมาเลี้ยงควายเลี้ยงง่วยในสวนเขาอยู่นี่เด้ สวนอยู่นี่สวน
อ๋อ อ๋อสว่านี่สวัสโตเนาะอยู่นี่นะ
สวนเฮาได้นี่นะ
อืม
ยาวได้ฮอดบ่ได้หุบหุบหุบ
บ่อันบัดต้นลุ่มนี่บ่ได้แม่นบ่
ตัวลูกนี่เป็นนั่น
เป็นแบบว่าปกติแนวนี้เนาะเป็นแบบว่า
แม่นของของกระเจ้าตัวลูก
เป็นสวนปลูกเขาเจ้ากะดินเทิงจังเป็นของเฮา
โตก็ได้ไปดินนั่น ของยายยายกะ
อ้อยเด้สวนเขาเฮ็ดสวนมันอยู่หั่นเด้
เออนะ
หักดินยากาบแล้วพัดได้สูงขึ้นเติบเลยอันนี้ได้ได้ฮอดแต่ทางบ่เฮ้ย
สู ฮอดแต่ฮอดเฮือนนักล่าหั่นแหละ
ฮอดเฮือนนางลาวก็สูงเติบเลยเนาะ
อืมแต่เป็นหลอกให้หลอกมันเฮาปันกันแล้ว ของแม่เขาได้อยู่ทางนี้ ไม่ใช่ป่านะ
อ๋อ ไปเอาปลากันเด้อ
อืมเพิ่นสิพานางไปขายปลาทุกคนอีหมอใส่เบ็ดประหลาดจะว่าได้เฮ้ย
เนาะ
อืม
ยามนี่เลยนางก็จะเป็นประหลาด
ใส่เบ็ดประหลาดคือสิได้เนาะ ฮะ อันนั้นจะไปย่างคักเด้อนางเคยขี่เรือบ่เฮ้ย เป็นวิ่งเป็นเวียน โอ้โหปลายังอันนี้นะ สิบ่บลาดคาที่ปะง่างบ่เฮ้ย
โอ๊ยตกบรรลุลูกซะนาง ระวังรู้ลูกเด้อ
นางย้านคาที่บ่ไปดอก อ่ะมันสิไปเลยตินั่นน่ะ ปลายังหมอ
แห้งปลากระดับ
ถ้าพันแห้งสำงัวน้อยเท่านี้นะเฮ้ย <laughs> จักโตหมอ
ตัวเดียว
ป้าน้ำจะมาขึ้นโพลดโพโล พายเรือกระลองคือสิม่วน อ้าแห้งสำงัวน้อยนี่ปลาที่หนึ่งโด่งทุกคน โลทะเลบ่นี่พอละ
โลร้อยห้าสิบ
กอกนั่งกับมืดมืดสำกลางคืนทุกคนร้อยห้าสิบตะกี้แต่ก่อนนะทะเลเคยพายเรือข้ามไปชานมานทุกคนน้ำไหลเลาะไหลลองนี่ละม่วนม่วนนะ
แม่น
อืมไปตลาดวันอาทิตย์
สมัยก่อนเนาะ
เออบ่ได้มีเครื่องเรือดอกพายไปตกพุ่นแหละเฮาออกจากนี่ไปตกพุตัวน้ำไหลนะแต่ว่าม่วนนะทุกคน
แต่ก่อนน่ะเล่นฮอตน้ำเดี๋ยวไปย่านน้ำ
บ่ได้ยิน นางย่านพระราชบ่ไกลกูไป
ก็เอาไปตรงนี้
อืม มันสิบ่หลุดมือบ่หมอ ไอ้นางย่านดิ มันถือเบ็ดบ่เฮ็ดให้ได้เอานี่นะ ปลายังซื้อมานะเฮ้ย ปลาละ
ปลาแหล่
ปลาเล่
เฮ้ย
เฮือเขาเบิดน้ำมันมันอยู่กลางโค้งไปถอยเขาได้เฮ้ยพูน
แม่จะบอกเขาปิดเครื่อง
เขาไล่มอง
อะไรมอง
ไปก่อนไปก่อนไปไป ออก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 หัวเฮือ
มีตัดให้เต็มไหม
ใส่ โทษเด้อกล้องก็รั่วเลย เอา
มันมา
ก็ได้ตัวจะไปลาบตัวเองกิน <laughs> บอกปะลูกัน จากได้อีนี้เด้เพราะน่าจากได้อีนี้เด้
อะไรเนี่ย
นะจะไปปลูก
บริสุทธิ์ได้ละไปหลอกเอา
ทุก ทุกคน
จะเมื่อจะไปหลอกเอา
นะมันไล่กินมันไล่กินเพราะว่า
เตะไก่ เอาไปมันกระสอบหนึ่งกับน้อยเดียวนอนบหลาย
อืมมาไล่มานำน้ำทุกคน คืนคืนบัดนี้นะ นางสิพานางขืนบ่บัดนี้นะ
ปีให้ได้เด้อ ปิดก้อนกล่องปีให้ได้เด้อ
ได้ได้ ทั้งผักทั้งหญ้าจะไปปลูก
มาทางมาหลอกของนางเคยลงมาของอยู่บ่
เคยมาแต่สำน้อยเฮ้ย ถ้าปัดไว้แค่หมอนี่ขึ้นตะพังนะเฮ้ย
นางเคยเลย
อื้อหือยวงวับวับ ซ้ำผู้บ่าวซ้ำน้อย ขึ้นตะพังทุกคน
เอาปลาไปส่งจ้า
ส่ง ส่งทางบ้านใด
บ้านเฮาแหละ
ทางใด
ออกไปเล่นเพื่อน ทางออกเพื่อนนะพอเลยส่งเขาตึม
ทางเฮือนตัวพุ้น ไผเฮ้ย
ติดหลบ
ติดลบ
ต่อพงไพ เอาขึ้นไปเสียตีน
อ๋อ
พอดีก้อยใส่เนาะเนาะ
แม่นผู้ที่แซ่บ
ใส่พอดีก้อยพี่น้อง
อืม มันแห้งอะดีเนาะ
แห้งได้
ปลาแม่บ่
แห้งจักจังหวะอยู่
เมื่อยเลยขยุออกไผ่ใหม่พานังขึ้นแต่พังคอง
มันตัว บ่ จะเอาไปฟังไปฮอบที่แบบบ่ได้เมื่อยเฮ็ดเวียกนะคือแต่ภาคคอน่ะคือจันสิขาดดิ
เออนั่นแหละไอ้ฮักออกไผ่ใหม่มาขึ้นแต่พังคองทันใจบ่ทัน
นั่นแหละจังหวะสิบุรุลูกอีกรอบว่าจัก
ปานนี้สิเป็นมันโต
ตายแท้เนาะ ผัวยังหาบ่ได้สิเป็นหมันซ้ำ
นี่เด้อ มันอ้าปากปึ้งๆกระปึ้งอยู่ เขาที่อันนั้นรับประทานตอนเที่ยงนี่บ่
เขาจะเอาขึ้นสวรรค์
อ๋อ
พาตัวลงมาหลอกของคือ
นี่ได้โกจะไปทางอันเท่าชุกนะ ของนางใหญ่นะนี่เด้ อันนี้แหละทั้งนี้นี่แถวนี่เลยทั้งหลังก็แม่นเบิ้นนี่
อ๋อเดี๋ยวเราหกโต
อืม
เออ
แต่ว่าป่าไม้เนี่ยเป็นของนั่น ของนางแอนนั่นน่ะนะทางพุ่นนะ
อ๋อไป
ป่าเอ้ยห่า
จะได้ไปเลยนะพี่น้องจ๋าพานางสลีลงมาหลอกของ
ป่า
ไปพอกันเยือน
ไปพอกันอยู่เพื่อนพ่อล่า แต่ว่าเอาปลาแล้วทุกคนก็มาฮอดเฮือนพ่อล่าแล้วสิพากันมากินตำเมี่ยงก็ไปพ่อนะอาตาลีทั้งสองพ่อล่าต่ออีกเด้อทุกคน บ้านยูทูบเบอร์ด้วยคนเนี่ยนะ ยูทูบเบอร์เลย ก็มีน้ำผุ แต่ว่าที่อกที่ใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรัวๆนะตาลีเด้อทุกคน น้ำพุ
สบายดีผู้ใดนอไม่เพียงนอคือละหลอดจะแหลกแถวดีนอ
อ่ะ
สบายดีผู้ใดนอ
อันแนวการขโมยเพิ่นทุกคน
สบายดีผู้ใด
แนวการขโมยเพิ่นตกใจเด้ไปพ้อกันทางอันชาวพระราทุกคนสวัสดีจ้า